ท่านี้เป็นท่าเตรียมสภาวะจิตให้เด็กๆจับมือกันนะคะ ต่อไปเป็นท่าไหว้พระอาทิตย์ ไหว้พระอาทิตย์ ยื่นมือขึ้นนะคะ เป็นสูงๆ แล้วก้มลง แล้วยืดตัวขึ้นอีกรอบ ก้มลง
เข่าตึงนะคะ
ต่อไปเป็นท่าภูเขา ท่าภูเขานะคะ นูนๆขึ้นขาไม่หักนะคะ ท่านี้เป็นท่าภูเขานะ ภูเขาจะนูนๆสูงๆ ต่อไปท่าเครื่องบิน ให้เด็กๆกางแขนออกนะคะ เอาขาข้างหนึ่งไปด้านหลังแล้วก็เอนตัวไปข้างหน้า ส่งตัวให้ได้นะ ต่อไปท่าเก้าอี้สองขา เก้าอี้สองขา ย่อลงเอามือทั้งสองข้างไปข้างหน้า ไม่ใช่นั่งนะคะ เด็กๆย่อตัวลงเฉยๆ ย่อตัวลงนะคะ ยืดลงไป ท่าเก้าอี้ เก้าอี้คือ ต่อไปท่าเก้าอี้ขาหักหนึ่งข้าง ยืดแขนไปข้างหน้า นะคะ ยืดแขนไปข้างหน้า เก้าอี้หักหนึ่งข้าง ไม่จับกันนะคะ เด็กๆไม่จับกันนะ ต่อไปท่าหงส์ ท่าหงส์ยืน บิดไปข้างหลังนะคะ ยืดไปข้างหลัง ท่าหงส์ยืน ท่าหงส์ยืน ยืนตรงขึ้น แล้วก็ยืดไปด้านหลังอีกรอบ ต่อไปนั่งลง ให้เด็กๆนั่งลง เป็นท่าผีเสื้อ เด็กๆใช้เท้าประกบกันทั้งสองข้าง เอามือจับที่เท้าตัวเองทั้งสองข้าง จากนั้นให้เด็กๆกระพือปีกกัน กระพือปีก จับไว้ดีๆนะนะคะ อันนี้คือท่าผีเสื้อ อันที่นี้เด็กๆก้มหัวลงนะคะ แล้วก็ยืดตัวขึ้นช้าๆ ทีนี้ต่อไปจะเป็นท่าเต่า ให้เด็กๆนั่งในท่าเต่านะคะ ท่าเต่า ท่าเต่า แล้วก็ก้มลง เอามือจับไว้ที่ตรงข้างหลังนะคะ ตรงก้นนะไม่ยืดมือขึ้น ไม่ต้องยืดมือขึ้นสูงนะคะ ไม่ใช่ท่าหงส์นะ เอามือลงต่ำนะอาลีน ไอวาเอามือลงต่ำท่าเต่า ท่าหงส์ท่าหงส์อันนี้ยืดมือขึ้นสูง ทำเหมือนท่าเต่าเลย แต่ยืดมือขึ้นสูงนะคะ ยืดมือขึ้นสูงสูงท่าหงส์ สันๆยืดขึ้นสูงสูงสั้นๆเปลี่ยนขาโกนนั่งให้ถูก ต่อไปท่าจระเข้ให้เด็กๆนอนลงนะคะ นอนลงเอามือ ไว้ตรงแก้มตัวเองนะคะ ไว้ตรงคางนะคะ ไว้ตรงแก้ม ต่อไปเป็นท่างูใหญ่ให้เด็กๆเอามือทั้งสองข้างไปข้างหน้าดันเหมือนพี่ อินเฟนนะคะ ดันขึ้นสูงๆอันนี้เขาเรียกว่าท่างูใหญ่แล้วเหยียดขาตรงนะคะ ไม่ต้องยกขาขึ้นนะ พี่เปิ้ลไม่ต้องยกขาขึ้นนะคะ อันนี้คือท่างูใหญ่ ต่อไปท่าคันธนูให้เด็กๆจับคันธนูก็คือเท้าทั้งสองข้างของเรา จากนั้นเด็กๆก็ยืดตัวขึ้น นั่นแหละ โอ้โห อันนี้คือท่าคันธนูนะคะ ต่อไปท่าตั๊กแตน ท่าตั๊กแตนก็ให้เด็กๆเอาเท้า ยืดขึ้นเหมือนคันธนูแต่ไม่จับนะคะ ไม่จับ แล้วก็เอามือยืดขึ้นเหมือนกัน ต่อไปท่าปลาดาว ให้เด็กๆนอนเป็นท่าพี่ปลาดาวนะคะ น้องเอิร์ธขยับไปอีก ขยับลงไปข้างล่าง ท่าปลาดาวแล้วนะคะบิ๊กเอ็ม
นิ่งไว้นะคะ
ท่าปลาดาวนี้จะนอนนิ่งนะคะ มือแนบลำตัว ท่านี้เราจะทำทุกเช้าเลย แล้วก็ให้เด็กๆหลับตาลงช้าๆ มือแนบแขนทั้งมือแนบลำตัวทั้งสองข้าง นอนในท่าที่สบาย ต่อไปเป็นท่าถ่ายทอดความรักพลังความรักให้เพื่อนข้างๆ ให้เด็กๆจับมือเพื่อนข้างๆ หันหน้าเข้าวงกลมนะคะ จับมือถ่ายทอดความรักให้กันนะคะ ถ่ายทอดความรักให้กัน จับเพื่อนด้านข้างนะคะ จับน้อง จับมือน้อง จับมือพี่นะคะ นั่งขัดสมาธิอันนี้เป็นการถ่ายทอดความรักให้กัน นะ โอเค นะคะ อันนี้คือ กิจกรรมโยคะของน้องอนุบาลโรงเรียน บ้านเมี่ยงนะคะอำเภอหนองผืออำเภอท่าลี่นะคะ จังหวัดเลยนะคะ เป็นกิจกรรมของน้องอนุบาล2แล้วก็พี่อนุบาล3นะคะ